สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ขอนำเสนอคำว่าพลสิงห์ หรือพนักบันไดอิฐ คือผนังที่ขนาบข้างบันไดทางขึ้นในงานสถาปัตยกรรมไทย ที่บริเวณปลายพลสิงห์หากไม่ถือปูนเรียบธรรมดา ก็มักจะมีส่วนตกแต่งเป็นเสาหัวเม็ด หรือเป็นรูปร่างต่างๆ เช่น รูปพญานาค รูปยักษ์ รูปมังกร รูปมอม แล้วแต่ที่จะสรรสร้างกันไป แต่บางแห่งแม้จะถือรูปเรียบธรรมดา แต่ก็มีรูปปั้นเป็นรูปสัตว์หิมพานต์ก็มี และยืนขนาบข้าง เช่น ยักษ์ กินนร กินรี หรือนรสิงห์เป็นต้น ตามพจนานุกรมศัพท์ศิลปกรรมไทยโดยศาสตราจารย์วิบูลย์ ลี้สุวรรณ ฉบับเมืองโบราณ กล่าวไว้ว่า พลสิงห์ รูปนาคและหัวนาคที่ประดับราวบันไดโบสถ์ วิหาร พระที่นั่ง ปราสาทหรือมณฑป ทำเป็นรูปโค้งมนคล้ายหลังนาค ส่วนล่างสุดทำเป็นเศียรนาคแผ่พังพาน มีเศียรเป็นนาคหรือมนุษย์ เรียกนาคพลสิงห์ พลสิงห์ที่งดงามและน่าติดตามชม น่าจะเป็นรูปนาคสำริดเจ็ดเศียร อยู่ที่เชิงบันไดพระพุทธบาทสระบุรี สมัยพระเจ้าปราสาททอง มีลักษณะของศิลปะสมัยนี้คือ ชฎาเสิร์ชยอดแหลมแบบเดียวกันกับวัดชัยวัฒนาราม และแบบเดียวกับพระทรงเครื่องในวิหารวัดใหญ่ประชุมพรที่นครหลวงสมัยพระเจ้าปราสาททอง ให้สังเกตว่าคงจะเป็นปลายของรัชสมัยแล้วด้วย เพราะมีขนบที่หรูหราฟู่ฟ้ามากขึ้น ในยุคร่วมสมัยนี้ พลสิงห์ที่งดงาม ข้าพเจ้าขอชื่นชมและยกย่องให้ท่านอาจารย์สุดสาคร ชายเสม ซึ่งท่านได้รังสรรค์ศิลปะชุดพลสิงห์ไว้งดงามหลายที่ด้วยกัน แต่ละจุดแต่ละจุดของพลสิงห์ที่ท่านรังสรรค์ไว้ล้วนทรงคุณค่าน่าศึกษา ขอเชิญทุกท่านชมกันเลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม โอกาสหน้าจะนำศัพท์ศิลปะไทยมานำเสนอต่อไปนะครับ